สวัสดีครับ วันนี้มีหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะ นี่เป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะครับ เป็นฉัตรรุ่นพิเศษนะ ถ้าเหรียญปกติจะไม่มีฉัตรตรงนี้จะเป็นวงกลม เป็นห่วงเลยนะครับ ไม่มีฉัตรตรงข้างบนนะครับ เดี๋ยวซูมเข้ามาให้ดูนิดนึง เหรียญสวยเหรียญเดิมนะครับ นี่ จะต้องพลิกแสงให้ดูนิดนึง สวยๆนี่เขาขายกันหลายพันนะครับ สวยๆนี่เขาขายกันหลายพันนะ นี่เป็นแจกกรรมการด้วยนะครับ กรรมการผูกพัทธสีมาวัดเสนนะ นี่2513เหรียญแท้นะครับ เหรียญนี้มีดีตรงที่ ปี13เนี่ยพ่อพรหมวัดช่องแคปลุกเสกด้วยนะครับพ่อพรหมวัดช่องแคปปลุกเสกด้วย ซึ่ง ก็คือว่า คุ้มครับ ถ้าได้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปลุกเสกด้วยท่านนั่งเป็นประธานนะในพิธีนะพ่อพรหมเนี่ย นี่ คุ้มครับของหลวงพ่อพรหมนี่ไม่มีแล้วครับ หลักพันหลัก อะไรมีแต่หลักหมื่นขึ้นไปถ้าที่ทันท่านนะนี่มีชุดปี13ของหลวงพ่อโอดเนี่ยที่หลวงพ่อพรหมร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ราคาถือไม่แพงนะครับ สวยๆนี่หลายพันนะครับ หลายพันนะ ตรงนี้เท่าไหร่เดี๋ยวกดคลิกลิงก์ด้านล่างนะ มีลิงก์สินค้าบอกด้วย ลิงก์พระบอกด้วยนะครับ นะ ของไม่แพงนะครับ ไม่แพงเอาไปคล้องได้เลยแทนใช้ แทนหลวงพ่อพรหมได้เพราะหลวงพ่อพรหมก็ปลุกเสกนะ แสงมันไม่ค่อยพอนะครับ มันต้อง นี่คลิกมีผิวไฟติดอยู่นะครับยังมีผิวไฟติดอยู่ เหรียญน่าจะน้ำเข้านะครับ ก็มีลิงก์คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ ลิงก์ด้านล่างทาง YouTube นะ เดี๋ยวผมนี่ให้ดู เนี่ยก็จะเป็นลิงก์อย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ปึ๊บด้านล่างเลยกด นี่ก่อน เนี่ยกดเพิ่มเติมนะครับ กดเพิ่มเติมมันก็จะมีลิงก์สินค้า ลิงก์เพิ่มเพื่อน แล้วก็ช่อง YouTube กดตรงไหนก็ถ้าเราจะดูราคาดูรูปก็กดนี่ ถ้าคลิกลิงก์เพิ่มเพื่อนก็สอบถามถ้าดูแล้วชอบสนใจนะพี่ ทักได้ทักสอบถามได้นะครับเจ้าของร้านใจดีใจดี ใจดีเกรด เพจร้านก็ได้ครับเพจร้านแต่อาจถ้าทักอันไหนแล้วไม่ตอบเนี่ยพ่อค้าคือ วุ่นวายอยู่กับ ลูกนะบอกก่อน นี่ อันนี้ก็เป็นถ้าเป็น add ไลน์ถ้าไม่กล้าคลิกลิงก์เพิ่มเพื่อนก็เป็น add ID มาก็ได้นะนี่ ID ก็ไม่บอกนะครับ จะดูที่คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวจะปักหมุดมาให้ด้วยก็ได้นะนี่สมมุติเราคลิกลิงก์ไปเราก็จะเจอราคานะอันนี้ผมล็อกไว้นะ มันก็จะเจอราคา มันก็จะเจอรูปนี่ ไม่ต้องกลัวนะเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะเจอรูปประมาณนี้นี่อันนี้ก็บอกลดราคาด้วยชิ้นนี้นะใครชอบแหวนก็เข้าไปดู ฟึบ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 เนี่ยมีวิดีโอดูในนี้อีกด้วยมีรูปอีกโห พ่อค้านี่ลงชิ้นหนึ่งเนี่ยลง ทั้งลงรูปลง YouTube เนี่ยชั่วโมงกว่านะต่อชิ้นเนี่ย นะแล้วก็ ไม่ต้องกลัวที่ร้านเปิดมานี่9 ปี9 ปีแล้วเปิดมา9 ปีนะนี่ เปิดมา9 ปีแต่พ่อค้า ลงบ้าง ลงบ้างเรื่อยๆนะถ้าพ่อค้ามีเวลาพ่อค้าก็ลงก็กดติดตามด้วยแล้วกันถ้ากดติดตามพ่อค้าก็มีกำลังใจก็ลงตลอดลงให้ตลอดนะ โอเค ไม่แพงไม่แพงเหมือนเช่นเคยนะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ